อืม สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็ เอาเรื่องเก่า มาเล่าใหม่อีกรอบหนึ่งพี่น้อง เป็นเรื่องที่เกิดมานานแล้ว ก็คือ พี่ มีโอกาสได้ไปรักษาคนติดยาเสพติด มันเปรียบเทียบกันได้ชัดเลยพี่น้อง สมัย ยี่สิบปีที่แล้ว ที่ใช้เวลา รักษาเนี่ย เกือบ ปีครึ่งพี่น้อง กำลังสมาธิพี่ยังไม่แรง พอ เปรียบเทียบกับ การที่ รักษา ภรรยาเพื่อน ที่เป็นโรค หัดนะพี่น้อง ขับเชื้อใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีแค่นั้นเอง หายแล้วพี่น้อง ฉะนั้น การรักษาคนติดเชื้อ กับการรักษา คนติดยา ที่ใช้ เรียกว่าคนติดยาเนี่ย ที่ใช้หนามยอกเอาหนามบ่ง คือ อ่ะคนติดเฮโรอีนก็ติดไป ไม่ได้ห้ามเสพบอกว่าให้เสพไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าเสพไปเสพมา ก็ อาการการเสพเนี่ย ก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งหยุดเสพในที่สุด ทีนี้ อาการติดเชื้อ มัน คล้ายกับ อาการ ที่ เรียกว่า อาการ เชื้อมันลุกลามของพี่น้อง มันก็ขยายตัวให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่า ฉันจะโต สู้กับคุณ นึกถึงอาการ ที่แฟนพี่ ติดเชื้อที่ปีนะพี่น้อง อาการคล้ายๆกันเลย แต่ยาเสพติดเนี่ยปรากฏว่า เขาไม่ได้สู้เขาก็เสพไปเรื่อยๆของเขา พี่ก็ เรียกว่าทำน้ำมนต์ใส่ทั้งข้าว ใส่ในทั้งน้ำมันน้ำปลา ปรากฏว่า เสพจนกระทั่งว่าเสพน้อยลงน้อยลง แล้วก็หยุดเสพไปเอง ใช้เวลาประมาณปีครึ่ง เดี๋ยวนี้พี่ก็ ไม่ค่อยได้ รักษา โรคให้ใครแล้วพี่น้อง สาเหตุหนึ่ง ก็คือว่า ป้องกันไม่ให้พี่ ได้ดังขึ้นมาพี่น้อง เพราะว่า ความดังเนี่ยพี่น้อง มันก็ นำความเสื่อมมาให้พี่เหมือนกัน คือจะดังได้ก็ต่อเมื่อมีพลังสมาธิเยอะจริงๆคือรักษาโรคเนี่ย ให้หายภายในชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงอะไรแบบแบบนี้พี่น้อง แต่ถ้าเกิด ยัง รักษาโรคเนี่ยใช้เวลาเป็นวันๆแบบนี้พี่ก็อยู่แบบนี้นะพี่น้อง ทำสมาธิไปเรื่อยๆเพราะว่า กำลังสมาธิที่เพิ่มขึ้น ก็เป็นผลดี กับเพื่อนพี่ ที่ไป รักษาด้วยนะพี่น้อง คือกำลังสมาธิยิ่งแรง ยิ่งรักษาโรคได้เร็วขึ้นเท่านั้น มันก็ดีทั้งพี่ด้วย คือพี่ก็ได้ออกแรงน้อย ส่วนผู้รักษาก็หายเร็ว เพราะฉะนั้นก็จำเป็น ที่จะต้อง นั่งรถเมล์รถไฟ แผ่เมตตาไปบนรถต่อไปพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว สมาธิ รักษาได้หลายโรคจริงๆไม่ใช่แค่ ปฏิบัติผิวเผิน แล้วก็บอกว่าเออ ทำสมาธิแล้วดี แต่มันจะต้องมี หลักฐาน มายืนยันด้วยว่า รักษาได้จริง อย่างพี่ถือคติว่าเรื่องใดถ้าไม่จริง พี่จะไม่พูด เพราะพูดไป และเกิดมันทำไม่ได้ขึ้นมาจริงๆคนที่เสียชื่อก็คือพี่ นี่แหละพี่น้อง เพราะนั้น เปรียบเทียบกันได้เลย รักษาโรคหัด ภายใน ห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีนะพี่น้องหาย ก็แสดงว่า รักษาเฮโรอีน เมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้ว กำลังสมาธิพี่ เพิ่มขึ้น นับไม่ประเมินค่าไม่ได้เลยพี่น้องว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ คือก็ยอมรับเลยพี่น้อง จนกระทั่งว่า พ่อของผู้ป่วย ถึงกลับมากราบเท้าพี่เลยพี่น้องรักษาให้ ลูกเขาหายติดยาเสพติดนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว ต่อให้พี่เบื่อการนั่งรถเมล์รถไฟแค่ไหน ก็ต้องนั่งเพราะว่าเป็นวิธี ที่ดีที่สุด เพราะไม่มีวิธีอื่นแล้ว ที่จะทำให้พี่กำลังสมาธิแรงขึ้น เพื่อรักษาโรคให้คนอื่นได้เร็วขึ้น แต่มันก็อย่างที่พี่บอกก็คือ ทำเพื่อ ตนเอง แล้วก็ ทำเพื่อผู้อื่นก็เหมือนกันทำเพื่อตัวเอง คือกำลังสมาธิที่แรงขึ้น ก็ สามารถจะ รักษาโรคให้ตัวเองเร็วขึ้น ก็อย่างที่พี่เคยเล่าว่ารักษาแผลเป็นก็หายไปแล้วแผลต้องเบลเลอร์พี่น้อง รู้สึกว่ามันจะหายแต่เฉพาะแผลใหญ่ๆ แต่แผลเล็กๆนี่พี่น้อง มันก็หายช้าหน่อย อย่างแผลที่เท้าพี่ ที่พี่ เดิน ขึ้นรถไฟ แล้วก็ไปสะดุดขั้นบันได แผล ตั้งใหญ่ กว้างตั้ง เท่าไหร่อ่ะ รัศมีวงสามสี่นิ้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็หายไปแล้ว นี่ก็แผลเป็นอีกแผลหนึ่ง ที่พี่ก็จะเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นแล้ว การทำสมาธิ ไม่ได้มีอะไรมาก การรักษาโรค ก็ ก็มีวิธี เดียวเท่านั้น แต่ว่ารักษาได้หลายโรค แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่กำลังสมาธิ แรงแค่ไหน แรงมากก็รักษาได้เร็วหายเร็วพี่น้อง เพราะนั้น พี่ก็เลยต้องนั่งรถ ทำสมาธิแผ่เมตตา ต่อไปเอาละพี่น้องสำหรับวันนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ